สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ยายทาก็จะมีแนวทางนำเสนอ อ่าเป็นข้างล่างนะคะ อ่าสองคลิปไปแล้วคือข้างบน อ่าเราก็ยังไม่ได้ฟันธงให้นะคะ เอฟ ซี สองคลิปข้างบน เราก็จะจับ ถ้าเป็นคลิปบนต่อไปเราก็จะใช้เป็น อ่าให้ติดบนล่าง หลายๆชุด จะได้ มี อ่า โอกาสถูก ทั้งบนทั้งล่างได้นะคะ เอฟ ซี ไอ้ที่เราจัดบนล่างให้เนี่ยเห็นไหมติดหกสี่ ก็ยังเข้าหกสี่เลย เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นคลิปนี้แล้วใช่ไหม อ่าคลิปที่เรา อ่า อันนี้สรุปหลายหลายหลายสูตรมาลงกัน อ่าเข้าสี่เข้าสี่หก อ่า อ่า สูตรนี้ อันนี้ก็หลายสูตรเหมือนกันแต่ เอฟ ซี แต่ ไม่ได้จับ สี่หกแต่ไปจับหกสี่แปดนะคะ ถ้าไม่ออกเบิ้ลเราก็มีโอกาสได้สามตัวนะคะ อ่า อ่าชุดนี้ก็เหมือนกัน อ่าหลาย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 สูตรมาชนกันอันนี้ไม่ ไปติด หกสี่เจ็ด อ่าแต่สองตัวเราจับไม่ติดเพราะเราไปเน้นศูนย์มากไปนะคะ เอฟ ซี อ่าสูตรนี้ก็ อ่า ติดหกสี่สรุปโค้งสุดท้าย เราใช้ได้หลายสูตรมามารวมกัน นะคะรอบนี้ก็จะพยายามทำให้ดีแล้วคลิปหน้า อ่าในคลิปต่อไป นะคะ เอฟ ซี อันนี้เรามาดูคลิปล่างก่อน เอฟ ซี จะได้ มีแนวทางไปหยิบจับลอตเตอรี่ อ่าเรามาดูอันนี้ก่อนนะคะ แต่คลิปแรกนี่ก็จะให้หลายคู่ก่อนนะคะแล้วก่อนจะตัด งวดที่แล้ว ติดหกสี่อยู่ไกลหน่อยนะคะ เอฟ ซี แต่ปกติเนี่ยนะ อ่าปกตินี่เขาจะ ติดกันใกล้ๆอย่างเงี้ย นะคะใกล้ๆกันอย่างเงี้ย รอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหยากมากยายหายังจับ ให้ เอฟ ซี ได้สี่กับหก อ่างวดก่อนโน้นก็เหมือนกัน อ่าแปดหกห้ายังติด อ่าหกสามก็ยังติดติดใกล้กัน นะคะ อ่า ห้าศูนย์ก็ยังติดแต่ก็ห่างกันนิดนึงนะแต่ก็อ่าก็ยังมีโอกาสห้าสองเนี่ยแปดห้าสองเข้า งวดที่แล้วนี่ไม่ติดสามตัวแล้วก็ไม่ติดล่างด้วยนะคะ เอฟ ซี อ่าอันนี้ก็เหมือนกัน ติดสองหกก็ยังเข้า อ่าสามสามสามสองสี่ไปเข้า สามตัวบนเลยนะคะ เอฟ ซี เราอย่าลืมทิ้งทิ้งนี่ไม่ได้เลยนะคะ สองหกสี่นี่เข้าสองสี่หกงวดที่ก่อนโน้น เก้าหนึ่งติดเลขเก้า อ่ะเรา สูตรตารางของเราเนี่ย อ่า ไม่น่าทิ้งเลยนะคะเนี่ยติดตลอด อ่ายะถาก็ อ่า พยายามทำให้ดูเพราะว่าเก็บไว้เป็นเป็นเป็น อ่า ไกด์ไลน์ให้เราจะได้รู้นะคะ เนี่ยค่ะ ว่าให้ให้ เอฟ ซี ถ้า เมื่อดูตัวเลขแล้วเนี่ยนะ มามาดูที่ตาราง ถ้าแคปตัวเลขไปแล้วเราก็มาแคปตารางงวดนี้จะได้เลขตัวเดิมนะคะ เอฟ ซี อืมจะได้เลขตัวเดิม แต่คงไม่ออกตัวเดิมนะคะ เพราะว่า สีนี้เขา ปิดข้างบนไปแล้วก็คือ อ่า ข้างบนนี้เขาไปไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ที่ว่าเขาไปเพราะอะไร เพราะเพราะว่าเรามีเรามีเลขไม่น่าลงทุนมา อ่า คัดออกนะคะ เราคัดเลขไม่น่าลงทุนออก เราเอานะเลขไม่น่าลงทุนออกแล้วก็จะมาไอ้นั่นได้ อ่า อ่ามาตัดออกนะคะ เอฟ ซี อ่ะเราก็มาดู คลิปข้างล่างก่อนแล้วค่อยมาตัดทีหลังนะคะ ค่อยมาว่ากันอีกทีทีหลังนะคะ อืม เลขลงไม่น่าลงทุนมาว่ากันทีหลัง เราจะนำ ท้ายสูตร อ่ะดูคำเตือนก่อนนะคะทางช่องมันเพียงสื่อแนะนำแนวทางการซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายท่าน ท่านเท่านั้นตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะคะไม่รู้พูดไปแล้วหรือยังนะคะถ้าพูดไปแล้วก็ขอโทษที ลืมคุยไปคุยมาก็ลืม อ่ะ เรามา มาดูสูตรสูตรกัน เข้ามาตลอดนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เนี่ย บางทีก็ติดสองตัว นะคะ นี่ดูเลย อ่า ติดตัวเดียว อ่าแต่ก็ติด นะคะ อ่า ยังไงก็ถือว่าติดจะเป็นเยอะตัวแต่ติดแล้วก็มาตัดเลขไม่น่าลงทุนออกเอา อ่านี่ก็เหมือนกันนะคะ อ่าติด ติดมาตลอด นี่นะคะ ติดมาตลอดรอบนี้ก็จะได้ อ่า อยู่แค่นี้นะคะ ได้เลขตัวเดิม ได้เลขตัวเดิมนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าเลขตัวเดิมนี่ ต้องมีมีติดตัวไหนตัวหนึ่งข้างล่างนะคะ อ่ะหนึ่งต่อคอหกแปด ติด สิบหน่วยล่างนะคะ เอฟ ซี ถ้าไม่มีเลขในชุดนี้นะคะ เอฟ ซี ก็จะไม่ได้ตังค์นะคะ อ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองนะคะ เอฟ ซี บางทีก็มาสองตัวนะคะ บางทีก็มาสองตัวนะคะเราก็จะนำ อ่า สิบหน่วยล่าง มา อ่า จัด จับคู่นะคะ เอฟ ซี จะได้หลายคู่แต่ก็ยังอ่าเราก็ยังใช้เลขมาตัดเอา นะคะเราก็จะใช้เลขมาตัดเอา อ่าเราก็จะหา อ่าเลขที่ คิดว่า ติดจริงๆมาใส่ ล่างงวดนี้ไอ้ถาก็คิดว่า ไม่น่าจะหลุดนะคะ เพราะว่าเราหลุดล่างมาหลายรอบแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่าหลุดล่างมาหลายรอบแล้ว อ่ารอบ รอบนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันนะคะ อ่า ยังไม่ได้บวกเลขเลยเลยเนี่ย อ่ายังไม่ได้บวกเลขเลยอ่า นะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ เอฟ ซี แป๊บหนึ่ง อ่า เราบวกเลขเข้าไปแป๊บหนึ่งนะคะ ศูนย์เจ็ด สี่นะคะ หกสี่หกนะคะ หกสี่หกก็ ห้าแปด บวก บวกหนึ่ง บวกหนึ่งหก สิบหก สิบสอง สิบสองมันยี่สิบยี่สิบแปด เป็นสามสิบห้า อ่า เป็นห้าแล้วบวกสองเป็นเจ็ด เราได้ห้ากับ เจ็ดนะคะสี่ ห้ากับเจ็ด นะคะ นี่คือสูตรนี้สูตรนี้ของเราที่เข้าเท่านี้นะคะ อ่า อ่าติดงวดนี้ก็เป็นห้ากับเจ็ด สิบสาม สิบสองเป็นสิบเก้าสิบเก้า สิบเก้าบวกหกก็เป็น ห้ากับเจ็ดนะคะ เพิ่มแต้มนะคะสิบสี่ก็เป็นห้ากับเจ็ดเราก็จะมาจับคู่ อ่ามาจับคู่นะคะเราก็จะจับคู่ ชนเจ็ดแล้วนะคะ อ่าเลขไม่น่าลงทุนข้างล่าง อ่า นี่ค่ะก็จะเอาเลขไม่น่าลงทุนมาตัด ไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังแคปยังจับอยู่เลย เอาไปออ ขออนุญาตที ลืมว่า แมปแมปแล้วเก็บไว้ที่นู่น นะคะ อ่ะ ล่างของเรา เลขไม่น่าลงทุน อ่าก็ จะเอาตัวไหนออกไปก็มีอยู่ในระดับนี้ อ่าติดไหม อ่า ก็มี อ่า หนึ่ง มีหนึ่งนะคะ เอฟ ซี มีห้า มีห้านะคะ เอฟ ซี มีห้าก็คือเราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวเด่น อ่าเราก็จะใช้เป็นตัวเด่น อ่าแล้วก็ เท่ากับชนเจ็ด นะคะ อ่าชนเจ็ด แล้วก็ หนึ่งก็ไปแล้ว อ่าใช้เราก็จะหยิบออกมาก็คือ หนึ่งหกสี่ไปหกไม่มีหนึ่งไม่มี หนึ่งไม่มีเราก็จะใช้ เจ็ด เอาตัวนี้เป็นหลักนะคะเราก็จะเอาตัวนี้เป็นอ่า ต้องไปกลับนะคะ อ่า จับคู่ สองตัวนะคะ เราก็จะใช้สอง สองเจ็ด นะคะ สี่ เราใช้สองเจ็ด นะคะเราใช้สองเจ็ดแล้วก็จะใช้ อ่า อ่า ติดแปดแปดเรายัง แปดในนี้มีไหมอืมเราจะดูตัวนี้นะคะเราจะไม่เอา คือตัวไหนที่แบบมีเลขที่ อ่า เอาไว้เป็นตัวกันเราก็จะใช้ อ่า อ่า สอง ตัวนี้ติดหมดแล้วติดหมดแล้วก็สองเก้าสองเก้าก็ติด อ่าสองเก้าเราก็จะเอาไว้นะคะ เอฟ ซี สองแปด นะคะ สองเก้า สองเก้า นะคะ แล้วก็อ่าอยู่ในนี้เราไม่ได้ดึงหมดนะคะ เอฟ ซี เราไม่ได้ดึงหมดเราก็จะเอาเป็นตัวนี้เป็นตัวเด่น อ่าแต่ก็เราก็ใช้เป็นตัวเจ็ดนี่เป็นตัวตามนะคะ อ่า เจ็ดเก้านะคะ ถ้าศูนย์กับหนึ่งถ้าศูนย์กับหนึ่งมา ก็ กัน นะคะ เอฟ ซี อ่ากัน นะคะถ้าเลขไม่ดับนะคะ อ่าเราก็จะใช้ อ่า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ลอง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 ดูนะคะแคปไปดูนะคะ เอฟ ซี ไว้ ไว้ อ่าเจ็ดศูนย์ช่วยได้แต่ศูนย์เจ็ดนี้ไม่ต้องกลับเลยนะคะ เอฟ ซี ศูนย์เจ็ดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ใช้เจ็ดศูนย์อย่างเดียว อ่าสองแปดนี่เข้าไปแล้ว แต่ว่าไม่รู้เจ้านี้เขาจะอยู่หรือเปล่านะคะ อ่าเขาบอกดับหน่วยแล้วก็เล่นแปดสองได้นะคะ เอฟ ซี ดับหน่วยแล้วก็ เอาเป็นแปดสองแทนก็ได้นะคะ อ่ะเรามา อ่า แคปไปดูกันนะคะลองไปหาลอตเตอรี่ดูก่อนนะคะ อ่าเพราะเลขอยู่ในนี้เราจะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ เอฟ ซี อืม อ่าดูแล้วก็ เหลืออยู่ในนี้แค่นี้เอง สองเจ็ดสองแปดสองเก้านะคะ อยู่ในนี้ก็ลอง จะลอง คิดว่า มาตรงกันไหมมาตรงกับสูตรไหมมาตรงกับสูตรอยู่นะนะคะอ่ะ ลงให้ ยี่สิบเอ็ดกย หกแปดอย่าลืมคลิปหน้าตามคลิปหน้านะคลิปหน้านี้ เป็นเลขบนนะคะ อันนี้ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะคะ อ่า ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านอ่า อ่าถ้าพูดตามหลักแล้วก็ เลข เราก็มีเข้าล่างเข้าบนนะคะงวดสามหนึ่งก็เข้าล่าง งวดหกสี่เข้าบน อ่า มันก็แล้วแต่ตาม สเต็ปนะคะ เอฟ ซี อ่ะแคปไปเลยนะคะ อ่าแคปไปเลยเราคัดเลขไม่น่าลงทุนออกมันก็จะได้น้อยชุด อ่าให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนแล้วทีนี้ อ่า เราก็ไปดูคลิปบนล่าง คลิปบนล่างแล้วค่ะสามตัว อ่าแล้วแคปไปดูนะคะ ขอให้หมานกันทุกคนสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ